วันนี้ออกมาเดินเล่นกัน
ห้า
อยากให้ดูทรงผม
สี่
นี่ ดูปอย นี่เขามีนี่นี่นี่ นี่เป็นไง
สี่ห้า สี่ห้า สี่ห้า
อ่ะรอต่อคิวนะคะ ต่อคิว ต่อคิวนะ
อุ้ยซ่าเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ อ่ะค่อยๆขึ้นลูก เออ ค่อยๆขึ้นนะคะ โอเค ขึ้นทางนู้นสิลูกขึ้นข้างนู้นค่ะ เดินอ้อมไปข้างนี้
โอ้โห
โอ้โห อันนี้ advance เหรอ พี่ฟ้า พี่ฟ้า
อ่ะปิงค่ะปิงเลยค่ะ
ไปล่วงลงมาเหรอ ฮะ
ไม่เคยเลือกไม่เคยเลือกเรามาทุกที
อ๋อเหรออ่ะน้องพี่เรามาลองไหม
แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ลองนะ
เดี๋ยวพ่อช่วย
ไม่ได้เคยตก
โอ้โอ้โอ้
ไม่ได้เคยตกตอนไม่ที่เป็นเบบีนะ
อ่า แต่ตอนนี้ไม่ตกแล้วนะ
ใช่
เดี๋ยวเขาพัง
ไม่เอา
อ่ะหลังลงแล้ว
อ้าว ไปไหนอ่ะ
เอ้าแล้วดารายังอยู่ห้องน้ำเหรอ
อยู่อยู่
ซ่าสุด ไปละ ป้าฝากน้องพีด้วยนะ
ฟ้าแทบจะม้วนหน้า
วันนี้ออกมาเดินเล่นกัน
ห้า
อยากให้ดูทรงผม
สี่
นี่ ดูปอย นี่เขามีนี่นี่นี่ นี่เป็นไง มันจะน่ารักเกินไปแล้วมั้ง ฮะ เราสองคนเนี่ยสนุกไหมครับ สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ
สนุกป่ะ
อุ้ย ยกหน่อย ยกหน่อย
ขึ้นหลังเลยอ่ะ
อุ้ย
เอ้ย โอ้วักตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่ไหมคะ ใหญ่ไหมคะ ใหญ่แค่ไหน ใหญ่มากไหม
ใหญ่ไหมคะ วิธีเล่นอะไรครับ
ชิงช้า
ช้ามากไหม
เอาแรงๆไหม เอาแรงๆไหมคะ
เอาแรงๆเลยดีกว่า
หนึ่งสองเจ้าเหรอ
หัวเห็ดแล้วลูก
เออ เออ เออ
เออระวังนะ
เออพอแล้ว ปีปี
ปีนได้เหรอลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปีค่ะ ปีค่ะ ปีค่ะ
อ่ะรอต่อคิวนะคะต่อคิวต่อคิวนะ
อุ้ยซ่าเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ อ่ะค่อยๆขึ้นลูกเออค่อยๆขึ้นนะคะโอเค เออค่อยๆขึ้นค่ะอุ้ยเก่งแล้วเก่งแล้วเออค่อยๆเหยียบนะ เออ อืม โอเค อ่ะค่อยๆค่ะเก่งมาก ชึบ โอ้โหเก่งนะเนี่ยพี่วะ
หืม โอ้พี่วาขึ้นไปได้แล้ว
เด้อเด้อเด้อเอามาเด้อ
จับ
คือค่ะคือค่ะ
น้องหนูพี่ฟ้าอยู่ด้วย
คือได้คือได้เรา ฮะ ในขึ้นไปสไลเดอร์ตรง
อ่ะไปสิไปขึ้นทางนู้นสิลูกไปขึ้นข้างนู้นค่ะเดินอ้อมไปข้างนี้นี่
ได้ได้ได้
โอ้โห
โอ้โหอันนี้ advance เหรอ พี่ฟ้า พี่ฟ้า
อ่ะปิงค่ะปิงเลยค่ะ ค่อยๆค่ะ นี่
มันซ่าจริงๆเลยเราอะนะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆขึ้นอ่ะ
อ่ะรอรอรอก่อนให้พี่ขึ้นก่อนค่ะ
ไม่ต้องกลัวลูก
นี่นี่ อ่ะขึ้นสิคะก้าวขาลูก อ่ะก้าวขา ไม่ตกนี่อ่ะจับสินะโบช่วยอ่ะ อ่ะยกขายกขาก่อนเนี่ยนะโบช่วยอ่ะหนึ่งสองสามอย่างนี้อ่ะเหยียบดันตัวเองขึ้น อันนี้สี่อ่ะ อ่ะสี่เออเดี๋ยวยื่น นี่ไงนะโบช่วย
โอ้อันนี้ไอวาเก่งเว้ย
ดูไอวาสิน่ะหนุนหนุน
ดูดูดูเจเจดูเจเจนี่ทำตามเจเจ
อ่ะดูพี่ไอวานี่อัญญาทำอย่างนี้ จับไว้ แล้วก็ก้าวขาอย่างนี้เอออ่ะขึ้น อย่างนี้ค่ะโอเคไหมคะ อ่ะแล้วก็ค่อยจับอย่างนี้
ค่อยๆจับค่อยๆจับ
เออ จับอย่างนี้ค่ะเออแล้วก็ขึ้นขาขึ้นอย่างนี้อ่ะเหยียบขึ้นไป
เฮียตัวนี้ค่ะ
อ่า โอเคค่ะ อ่ะจับตรงนี้
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
โอเคจับตรงนี้ค่ะ
อ่ะรอรอรอพี่ฟ้านะ
อัญญาปล่อยอันนี้ก่อนจับอันนี้ จับอันนี้สิลูกจับไปก่อนก้าวขา
เก่งมากเก่งมาก
ฮึบ
โอเค
ขึ้นค่ะอัญญาขึ้น
อัญญาเก่งแล้ว
เออ ค่อยๆขึ้นค่ะโอเคเอาเหยียบตรงนี้อ่ะขึ้นค่ะ โอเคอาก้าขึ้นมาอีกอันนึงอันนี้
โอเคเอาเก้า
ฮึบอ่ะไป
อ่าถึงแล้วเห็นไหมลูก
ระวังรูนี่
อ่าโบจับอีกข้างเราเร่งดีนะลูก
อ่ะหนึ่งอ่ะยังหนึ่งสองจ้ำ
โอเค เก่งมาก
ซ่าซ่าแต่กลัวนะหรอฮะ
อยากเล่นแต่กลัว
อืม
เอ เอ
เย้
เย้ อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนั่ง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 
One, two, three.
วู้โอเค
ไว้ไว้นั่งให้ดีหนูหงายหนูหงายหนูนั่งตรงๆไหนพ่อพ่ออยู่ไหนพ่อพ่ออยู่ไหนอัญญา
อัญญา
ไหนพ่อพ่ออยู่ไหนคะ
วี
เอาแล้วหนึ่งเว้ยเฉียวไหม เฉียวตกไหม เอายัง
ชี
พอยัง พอยังคะ
ชี
จะลงไหมสวิงไงเนี่ยสวิง เฮ้ยเฉียวจังเลย อ่ะลงลงไป
เฮ้ย ว้าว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 
เย้
เอาไป
ไปไหนอะ ให้พ่อช่วยไหม
บี
อีน้องพีไปไหนเนี่ยโอ้พี
บี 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 บีระวังของบี บี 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 บี
น้องพีเคยล่วงลงมาเหรอฮะ
พี่เคยเลือกพี่เคยเลื่อนลงมาทุกที
อ๋อเหรออ่ะน้องพีลองมาลองไหม
แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ลองนะ
เดี๋ยวพ่อช่วย
ไม่ได้เคยตก
โอ้โอ้โอ้
ไม่ได้เคยตกตอนไม่ที่เป็นเบบีนะ
อ่า แต่ตอนนี้ไม่ตกแล้วนะ
ใช่ บี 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 บี
ไอ้วาทำอะไร ไอ้วาปีไปเองเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลยไอ้วาชอบเล่นอะไรแบบนี้ เล่นเล่นไหมเล่นชิงช้าไหม
ไม่ได้สอนได้ ดูนะป้าปูวิธีทำเองได้ แล้วพี่แววพี่กำลังพาพี่ ไป Undersea World เดี๋ยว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 พี่น้องพี่พาน้องพี่ไปไหนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไป Safari World โอ้ดูสนุกมากเลยน้องพี่แล้วพี่ไป The Ocean of Safari World เจอกันที่นั่นนะ Safari World บ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยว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 พี่ไปตรงปุ๊บ
นะไม่วิ่งค่ะ นี่ต้องขึ้นตรงนี้ ไม่ใช่น้องจะลง
อุ้ย
มาดูแล้ว
อุ้ย ไหน
No. No. I don't want it anymore.
ทำไมล่ะไปสิปีนสิ
อ่าอย่างนั้นแหละลูก น้องพีพี่ทีพี่ทีสอนไหม พี่ทีสอนเล่น เล่นชิงช้าน่ะลูก ลองดูไหมครับ
พี่ทีไปไหน ฮะ โอ้ พี่ทีไปนี่ลูก
เอาเร็วๆไหมอัญญาเร็วๆอ่ะ
พ่อนั่งนานไม่ได้ลูก เดี๋ยวเขาพัง
ไม่เอา
อ่ะหลังลงแล้ว
อ้าวไปไหนอ่ะ
ตรงนี้มันหลุดจักรยานมานะลูก
อัญญาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพี่ก่อน
อ้าวพี่ทีบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพี่ก่อน
ลูกขับจักรยานได้นะ
ภาระเธออะ เห็นก็ยากนะ
อยากให้พี่ทีเลือกนั่งเลยดีไหม
โทษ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 
เดี๋ยวลูกกลับบ้านกันนะคะ
เพไม่เด็ด
เอ้าแล้วดารายังอยู่ห้องน้ำเหรอ
อยู่อยู่กับเจี๊ยบ
ซ่าสุด ไปแล้ว ป้าฝากน้องพีด้วยนะ
ฟ้าแทบจะม้วน
ฝากเอาลงน้ำอ่ะ น้ำพีรอด้วย น้ำขึ้น
Now is